สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ การครอบ กิ่งเทียนนะครับง่ายๆนะครับเอาไว้เล่นนะครับ เอาไว้ปลูกนะครับเอาไว้ทำ ซากทานุกินะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับขุยมะพร้าวนะครับแล้วก็มีดนะครับมีดยังไงก็ได้นะครับอันนี้มีดด้ามมา สิบห้าถึงยี่สิบ บาท นะครับแล้วก็สะดวกที่สุดก็คือผมใช้ cable tie นะครับ ง่ายไม่ยุ่งยากนะครับแล้วก็คีมกรรไกรนะครับ ก็อันดับแรกนะครับสำหรับการเตรียมนะครับ เราคัดกิ่งนะครับของเทียนทะเลก่อนนะครับว่า เราต้องการไซส์ขนาดไหนนะครับ ถ้าแนะนำนะครับก็ไม่ต้องจะเป็น กิ่งแก่กิ่งอ่อนได้หมดนะครับสำหรับผมนะครับเพราะว่าถ้า อยู่ที่ ลักษณะของความสมบูรณ์ของกิ่งนั้นๆนะครับโอเคครับเรามา เริ่มกันนะครับตอนนี้ผมได้ ใช้มีดนะครับ คว้านไว้แล้วนะครับเพื่อทำการครอบครับ ดับง่ายๆนะครับก็ทำแบบนี้นะ ครับ โอเคนะครับตอนนี้เป็นต้นคุณแม่ลูกดก นะครับ เกตรากครับ สบายสบาย หลายกิ่งนะครับ หลายต้นนะครับ ดีกว่าตัดทิ้งนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นทานุกิที่ต้นเริ่มละลายแล้วนะครับ ไปกับซากนะครับ ของผมนะครับทานุกิผมใช้ซากจริงนะครับ ซากเทียนทะเลจริงนะครับ นะครับ โอเค นะครับหากมีเทคนิคดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะนำมาถ่ายทอดนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ